จะเป็นไปได้ไหม
สวัสดีครับพวกเราวง
Have a nice day สวัสดีครับผมแสนดีครับผมตีกลองแล้วก็ร้องครับผม
สวัสดีครับซันครับผมกีตาร์แล้วก็ร้องครับ
นี่
สวัสดีครับผม RYUJI ครับผมเปียโนแล้วก็ร้องครับ
เย่
สวัสดีครับนนท์ครับเป็นร้องแล้วก็แบบเป่าขลุ่ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราเล่นครับเป็นร้องเพลงครับแล้วก็ตีระนาด
เอ้า
เล่นเบสครับเล่นเบสแล้วก็ร้อง
อ๋อ ก็เป็นวง band คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ปกติเราก็จะคุ้นชินกับวงที่มีนักร้องหนึ่งคน แล้วก็ร้องคนเดียวไปเลย แล้วคนอื่นก็อาจจะแบบว่าคอรัสประสานให้ ใช่ แต่นี่คือทุกคนมี position ที่เป็นดนตรีของตัวเองด้วยหมายถึงเครื่องดนตรีแล้วก็ร้องได้ด้วย ก็คือมีท่อนร้องของตัวเองทั้งหมด
ถูกต้อง
เลิศอยากเห็นวงไทยแบบนี้มานานแล้ว เพราะวงก่อนหน้านี้ที่เราตามอยู่ก็คือ Day6 จะแบบเป็น feel อย่างนั้น
นี่เลยนี่เลย
นี่เลย
เขาคือมารูปแบบนั้นเลย
นี่ Have a nice day
Have a nice day คำว่า Have a nice day มันแบบมาจากไหนอะไรยังไง
จริง ๆ ตอนแรกอะพวกเราคิดกันแบบหลายชื่อมาก
พี่ขอสักหนึ่งดับแรก
เป็น Signal ครับผม
Signal สัญญาณสัญญาณ
ด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนวงเราอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะมี 6 คน
จะมี6คน
ใช่สมาชิกก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะแต่ละคนใช่เพราะว่าแต่ละคนเขาจะมีแบบทิศทางในชีวิตของเขาที่เขาอยากเดินไปทางนี้มากกว่าอะไรเงี้ยออกไปแล้วเหลือ 3 คนเหลือนนท์มิสซัน RYUJI แล้วก็ทีเนี้ยขาดมือกลองครับค่ายเขาก็เลยแบบออดิชั่นใน Facebook อย่างเงี้ยว่าแบบหามือกลองใช่คนนี้เขาเลยมาออดิชั่น
ก็เลยได้มือกลองมาเป็นแสนดี
พอได้ member 4 คนแล้วก็ยังไง Have
แล้วพี่จิกประภาสก็เลยเสนอชื่อนี้มาเป็น Have a nice day แล้วพวกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นชื่อที่แบบแค่ฟังเราก็รู้สึกมัน nice มากๆ
positive
ใช่มันรู้สึกแบบบวกมันดีมีแต่อะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่พอมันย่อเป็น HAND อะครับมันออกมาเป็นคำว่า hand hand ซึ่งแปลว่าที่แปลว่ามือ ซึ่งมันเหมือนกับวงของเราที่แบบว่าเราลงมือทำด้วยตัวของพวกเราเองในหลาย ๆ ขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้อนได้ไหมตอนแข่งขันของแสนดีเมื่อกี้อะของ RYUJI
เฮ้ยแต่ RYUJI ทุกคนแบบว่าจ้องที่จะเลือกเขาเลยนะ
ใช่
เทปแรกอย่างเดียวฮะเทปอื่นไม่มีใครเลือก
ยังไงในรายการเราแข่งอะไรลูกเราทำอะไรความสามารถพิเศษ
ก็จะมีทำโชว์ครับผมแล้วก็ความสามารถพิเศษที่เราเอาไปแข่งก็คือเอาดนตรีไปด้วยเอาเล่นเป็น
ปีโน
ร้องทุกคนก็จะร้องทุกคนอยู่แล้ว
ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ทำได้เพียงแค่ฝัน
อ่ะของเราล่ะ
ผมส่วนใหญ่จะเป็นร้องนะครับ
อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ
แต่เธอรู้ไหมว่าหนึ่งในเนี้ยมีเขาเรียกว่านี่สคริปต์มาแล้วสคริปต์มาแล้ว มือกีตาร์ระดับโลกนะจ๊ะ ระดับประเทศนะจ๊ะ
โรคความดันอะไรเต็มไปหมด
เป็นไงล่ะ
ตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะตึง
เรียกได้ว่าแบบเป็นมุกเครือ
ไม่น่าเล่น
คือมุกแบบทำได้คอเลย
I'm begging, begging you.
ก็ของซันจะเป็นกีตาร์คลาสสิกครับผมก็คือประกวดกีตาร์คลาสสิกมาแบบก่อนหน้านี้จะเป็นสาย perform classical guitar ครับผมรอบๆบ้านเราได้แข่งมาหมดแล้ว แล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดน่าจะเป็น
รอบบ้านเรา
บ้านหลังนี้
รอบบ้านหลังนี้
ไม่ใช่
ไปแข่งเวียดนามอะไร
เวียดนาม
เวียดนาม
รอบบ้านใครนะ
อินโด
อินโด
ฮ่องกง
ฮ่องกง
แต่ที่ภูมิใจที่สุด
Thai แล้วก็จีนครับ
จีน
จีน
ที่หนูบอก
จีนเป็นรายการน่าจะเป็นแบบว่าหนึ่งในรายการที่มันใหญ่ในแบบในโลกอะครับใช่ก็ได้ไปแข่งซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งคนเดียวมีแค่เราคนเดียวเลยไปแข่งตอนนั้น อายุประมาณ
ทั้งรายการมีคนเดียว
มีคนเดียว
ก็เลยชนะมาเลยเราเล่น
และตอนนั้นไปแข่งได้ที่อะไหรมา
ได้ที่หนึ่งครับผม
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
น้องล่ะน้องเอาน้อง
นี่เขาไม่ได้มาจากรายการ
อ๋อน้องมาออดิชั่น
ตอนนั้นที่เขาขาดมือกลองไงนึกออกปะ
ถ้าสมมติเป็นแบบว่ารายการประกวดเคยไปประกวดเป็น TIJC ครับเป็นรายการแจ๊สของประเทศไทยครับผมก็เคยได้ไปเล่นอยู่ครั้งหนึ่งครับผมแค่นั้นเลยครับ
แค่นั้นเลยแล้วก็มาออดิชั่นนี้เลย ตอนรู้ว่าจะได้ร่วมวงกับพี่ๆเนี่ยแบบว่าเขาเรียกว่าน้องเล็กสุดปะในวง
ใช่ครับ
ตอนรู้ว่าจะได้ร่วมวงกับพี่ๆตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
กลัวครับมันน่ากลัวครับแบบว่า
กลัวใครสุดกลัวใครสุดทีนี้
พี่นนท์ครับตอนแรกพี่นนท์น่ากลัวมาก
พี่นนท์เขาจะดูนิ่งๆอย่างเงี้ย
หนวดผมยาวผมดำหนวดแต่งตัวแบบร็อกร็อกหน่อย แล้วก็เล่นเบสแล้วก็หน้านิ่งๆหน้าแบบหน้าอย่างเงี้ยครับ
ใส่ดนตรีใส่ดนตรี
แล้วถุงเท้าอ่ะแล้วถุงเท้าถุงเท้า
ก็ไม่เลิกกลัวเพราะพี่เห็นถุงเท้าพี่ครับพี่เขาใส่ถุงเท้าโดเรมอนครับ
พอใส่ถุงเท้าโดเรมอนปุ๊บก็เลยเลิกกลัว เออ
เชื่อมโยงบางอย่าง
ใช่อ่ะ Have a nice day กับเพลงที่เป็นเพลงเหมือนเพลงเดบิวต์เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเป็นไปได้ไหมนี่จะบอกให้นะเธอว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกตอนที่ปล่อยเพลงออกมา คนที่ทักมาคนแรกเลยของการปล่อยเพลงนี่คือนี่นะ คือ RYUJI นะ ปล่อยเพลงแล้วนะครับอย่างเงี้ยเข้าไปฟังกันได้นะครับ ชอบการโปรโมทหลังบ้านมากอ่ะการโปรโมทหลังบ้านคือการที่บอกว่าปล่อยเพลงแล้วนะไปฟังกันได้นะอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยเป็นที่มาของเพลงเดบิวต์ก็คือเป็นไปได้ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาดู MV กันไปดูกันเลยค่ะ ไป
โอ้โห
ยัง RYUJI
อย่างนั้นก็มีพี่เฮงข
ก่อนที่เธอจะเดินไปกับคน
โอ้
นั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉัน อยากจะขอดึงฉันมากอดไว้ให้นานเท่านานครั้งสุดท้าย
โอ้
ชุดนี้ MV เลยดิ
ใช่ครับใช่
หล่ออะ ซันซัน
แล้วมันก็ถึงเวลา
เออ
ก็เตรียมใจไว้เนิ่นนานสักวันเราคงต้องแยกทาง
ท่อนแรกนะท่อนเปิดนะ
ความจำเป็นที่ทำให้เธอต้องแยกไปยอมรับและฉันก็เข้าใจ แต่ทำไมเวลานาทีสุดท้ายที่ต้องลา
ไม่ได้ดึงครับดึงเอง
มันทำให้ฉันมีน้ำตา
เฮ้ยอันนี้ก็เสื้อผ้าใน MV เลยนี่
ใช่ใช่ครับ
ต่อจากนี้ไป
นี่เท่านี้เท่านี้ นี่ ได้ร้องแล้ว แล้วก็ไม่ได้ร้องอีกเลย
ก่อนที่เธอจะเดินไปกับคนนั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉันก่อนที่เราจะมีเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น อยากจะขอเธอเป็นหนึ่งจะได้ไหมอยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านานจะเป็นไปได้ไหม Yeah, let's go. ก่อนที่เธอจะกลายเป็นแค่ความทรงจำเรื่องราวดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยร่วมทำถึงแม้ไม่อยากแต่สุดท้ายก็ต้องจากจำใจฉันเลิกมาเพราะฉันนั้นรักเธอนะทุกสิ่งที่เธอได้วาดเอาไว้ขอให้มันเป็นอย่างที่ตั้งใจแต่เมื่อไรที่เธอมองไปไม่เจอใครได้โปรดจงรู้ฉันอยู่ตรงนี้
เอ้ยสวยสวย
ก่อนที่เธอจะเดินไปกับ
เออ
ว้าว
คนนั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉันก่อนที่เราจะมีเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น
เหมือนเป็นช่วงเมจิกเอากันนะแบบถ่ายตั้งแต่กลางวันไปถึงแบบ
อยากจะขอเธอเป็นหนึ่งจะได้ไหม
ค่ำเหมือนกัน
อยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้
สามชุดแล้วปะ
นานเท่านานจะเป็นไปได้ไหม
หล่อเกินอ่ะ ตอนนั้นไม่
ก่อนที่เธอจะได้ไปกับคนนั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉันก่อนที่เราจะมีเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น
หล่อ หล่อต้นๆเลย
อยากจะขอเธอนั้นจะได้ไหมอยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านานจะเป็นไปได้ไหม แค่เพียงครั้งสุดท้าย อยากจะขอเธอนั้นจะได้ไหมอยากซึมซับความทรงจำที่ดี อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านานก่อนที่เธอจะไปกับเขา
จะบอกว่าพอดูใน MV ดูโตมากเลยอ่ะ
ใช่
ดูไม่ใช่น้อง
ดูเจ็บปวดกันมาดูมีคนทำร้ายโอ้ยทำไมเลือกเป็นเพลงทำไมเลือกเพลงเป็นเพลงแนวนี้มี choice ไหมก่อนที่จะเดบิวต์อะไรเงี้ยว่ามี choice ให้เลือกไหม
ก่อนจะมาเป็นเพลงนี้คือเราต้องอย่างที่บอกคือเราต้องทำแต่งกันมาก่อนแต่งไปประมาณ10กว่าเพลง แล้วก็เขาได้ถึงได้มาเป็นเพลงนี้คือเพลงสุดท้ายที่แบบได้เคาะเป็นอันนี้
ก็จะเอานี้มา
ใช่
มันก็จะบอกไงบอกเขาเรียกอะไรบอกแบบภาพลักษณ์วงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนในยามอกหักนี่หรอ Have a nice day แบบว่าแบบเป็นกำลังใจเป็นวงที่แบบให้กำลังใจเป็นวงที่แบบ
Have a nice day แต่เป็นเพลงเศร้าไงครับ
เพลงเศร้าหมดเลยด้วยครับที่แต่ง
จริงเหรอ
ใช่เป็นเพลงเศร้าทั้งหมดเลย
พวกแกอยากเห็นพวกแกยิ้มใน MV อ่ะไม่มีหรอ
มันไม่มีหรออยากรู้ว่าแนวเพลงของแต่ละคนที่ชอบแบบมันมีสไตล์ของตัวเองไหมชอบแนวเพลงอะไร
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่า4คนพี่เชื่อไหมว่าชอบเพลงแนวเดียวกันหมดเลยหลายๆคนอาจจะมีต่างที่มาอย่าง RYUJI อาจจะเริ่มเรียนมาจากคลาสสิกก่อนนี่อาจจะเป็นแจ๊สอันนี้ก็จะเป็นคลาสสิกพอเราแบบมาอยู่ด้วยกันเราแบบเฮ้ยฟังเพลงแนวเดียวกันเลยนี่หว่าก็เลยแบบ เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยแนวป๊อปร็อกมันเลยใช่เลยเป็นที่มาของการทำเพลงป๊อปร็อกในวงนี้
ที่ก็ชัดนะจะเป็นไปได้ไหม
เรียกเต็มๆว่า emotional pop rock ก็ได้เพราะว่าเป็นเพลงที่เราจะแบบพยายามจะใส่ตัวอารมณ์ลงไป
แต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่าเขามีความ ballad ด้วยนะว่าเพราะว่าเสียงแบบเสียงน้องแต่ละคนคือแบบว่ามันกว้างมากอะ
และฉันมั่นใจว่าประสบการณ์ที่เขาทำงานในวงการบันเทิงมันจะยิ่งทำให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มโชว์ของใช่มีของเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ขอฟังแบบสดๆกันได้ไหม
มีกีตาร์ด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรองั้นเอามาเลย
เอาเลยก็มาแล้วมา
ก่อนที่เธอจะเดินไปกับคนนั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉันก่อนที่เราจะมีอันเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น อยากจะขอเธอเรื่องจะได้ไหมอยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านานจะเป็นไปได้ไหม
พอจังเลยลูก
ดีมากดีมาก
เป็นไงล่ะฉันบอกเลยว่ายิ่ง on stage นะเธอ performance คือแบบ
แล้วฉันใกล้มาก ฉันรู้สึกว่าฉันได้ใกล้แบบใกล้ใกล้เสียงทั้งสี่มากอ่ะ สิ่งที่อยากขอคืออะไรปะขอเพลงเพิ่ม
ขอเพลงเพิ่มแล้วก็ขอเพลงที่มีความสุขหน่อย อยากเห็นเพลง happy happy ของเขา
มันต้องแต่งใหม่หมดเลยนะครับเพลงไม่ได้เลย
เศร้าก็ได้แต่ว่าแบบเศร้าก็ได้แต่ว่าแบบว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแบบให้กำลังใจไงใช่ไหมช่วงนี้มีเพลงแบบว่าอยากแนะนำไหมหมายถึงว่าแบบเพลงที่ฟังอยู่ช่วงนี้
ช่วงนี้ผมอินกับเพลงอะไรเหรอ
นกกรงหัวจุก
มันรีจอกปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เพลงนี้ คือเป็นเพลงที่ไว้วอร์มเสียงไม่เรื่องจริงเลยพี่
โชว์โชว์
เรื่องจริง
โชว์กล้อง
วอร์มเสียง
โชว์กล้อง
มันท่อน
ถ้าได้มาเลี้ยง
ถ้าได้มาเลี้ยงเห็นไหม
อุ้ยเขาลูกทุ่งนะ
เห็นไหม
ลูกทุ่งก็ได้
ถ้าไม่ร้องถ้าได้มาเลี้ยงสัมภาษณ์ไม่ออก
มึงเขาได้ลูกทุ่งเลยนะ
เขาได้ลูกทุ่งเลยนะเนี่ย
หนูร้องเพลงลูกทุ่งมาด้วยเหรอ ก็ร้องเพลงลูกทุ่งปะ
ไม่ร้องครับ แต่ว่าหมายถึงว่า
ไล่ลูกทุ่งเลย
แต่คือร้องได้หมายถึงว่าร้องได้หมด หมายถึงว่าแบบชอบฟังชอบฟังชอบจอยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ร้องตาม
ใช่
อะไรอีกอะไรอีก
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายประมาณนี้
โอ้
ไม่ถึง
เก่งอ่ะให้ทำอะไรก็ทำเลยอ่ะ
วันนี้ยังไม่ถึง
เลิศเลิศเลิศจังเลยอ่ะ
เอานกหวีดไหม
ไม่ใช่ไม่เลิศเลิศเลิศจังเลยไม่ใช่ทันอะ เลิศจังเลยอ่ะ ว่างๆมานั่งเล่นที่บ้าน เป็นเด็กซ่าเป็นเด็กแบบ
น้องมีความแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ อุ้ยแต่สูงหนูแบบขึ้นสูงเลยเนาะ
เลิศอ่ะ
แต่ว่าที่ร้องนี่ร้องผมร้องคู่คนนี้
อ๋อตอนนั้นคู่กันเหรอ
ใช่
อ๋อตอนในรายการได้เป็นดูโอกัน
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
เนี่ยผมก็จะเป็นเนี่ยนนทนนท์เนี่ยเราก็ฟังบนไปเรียกฟังกับพวกนี้ใช่
อ่ะสักหนึ่งนี้โตริมมา
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ใช่ไหมเพลงนี้ร้องงี้ใช่ไหม
ทำไมชอบช็อตอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไม่ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิน อยากมองมาที่เธอนั่งกินโต๊ะจีน
เรื่องลิขสิทธิ์หน่อย
ตอนนี้ผมชอบฟังดนตรีเพลงสุขไม่สุดของ The Parkinson กับ
ไหนดนตรีร้องยังไง
กระตะแหงกระตะแหงวัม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 ปะอึหนึ่งปะแฮบแฮบปะ
จริงเหรออันนี้มันเวลามันท่องมันท่องอย่างนี้จริงเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเลยครับ
ลิขสิทธิ์นะ
กระตะแหงกระตะแหงบัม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 ปะแหวงปะแฮบแฮบปะแหวง
มันเข้า
แฮบแฮบ
จริงด้วย
มันเข้าจริงๆ
ไม่
เซอร์ไพรส์หลายอย่าง
แล้วประเด็นคือใน MV หล่อมากแต่พอสมมติว่าซูมเข้าไปปุ๊บแล้วเป็นนั่งท่องอยู่กระตะแหวงแหวงเข้าใจปะแต่ภาพไกลอะหล่อมากนะ ตีกลองที่เราแต่ในหัวท่องตะแหวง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  จริงเหรอในหัวท่องนี้จริงเหรอ
กับเวลาตีกลองก็ท่องอย่างนี้ครับ
จริงเหรอเลิศว่ะ
จริงเหรออยากรู้อยากรู้แต่ละเสียง
อยากรู้ไปหมดเลยที่ทำเองไม่เพลงอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะ showcase ให้ดู
อ่ะมาลอง
อันนี้เป็นตุกอันนี้เป็นโต๊ะ
เออ
ตุงตุงตุงแฮะ แฮะแฮะ แฮะเนี่ยครับมีต้องมีสั่ง
อันนี้
ทำไมมันเหมือนกับแห่เรือวะ
อันนี้เป็นสิบสิบสี่สี่แล้วก็
ในพอทั้งชุดทั้งชุดทั้งชุด
โต๊ะโต๊ะโต๊ะตุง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 โต๊ะโต๊ะแหบแหบ ติ้ง
ช่วงนี้น้องได้ออกไปเจอคนบ้าง น้องอยู่ห้องเยอะหรือว่า
อ่ะมา RYUJI ขอ RYUJI บ้างอ่ะ
ผมชอบฟังแนวเกาหลีฮะแต่ถ้าเพลงไทยที่ ชอบอยู่ตอนนี้ก็จะมีเพลงยินดีของพี่ซาร่าทำไมต้องให้อะไร ฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุข นั่นแหละครับประมาณนั้นครับ
มีเพลงไหนที่แบบว่าเคยใช้ในรายการแต่ว่ายังไม่ได้ทำมาเป็นเพลงจริงจังปะ
เนี่ยครับกดเข้าไปใน T-POP Stage ได้เลย
โอ้ย ลองดู
เพราะฉันคือเศษส่วนกัน เธอไม่เหลือใจ
เพราะเธอลบออกจากใจ ไม่เหลือในความทรงจำ
เพราะเขา
กามะกามะ
ชอบคิวน้องอ่ะ
เศษอย่างฉันเลยต้องช้ำ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ไม่เหลือพื้นที่จะ บวกลบคูณหารยังไงเป็นเศษ อย่างนั้น
F4
โอ้ยเดี๋ยวยางกลับบ้านยางกลับ
ไม่เบาแล้วก็ไป เป็นปีไง
ก่อนที่เธอจะไปกับคนนั้นก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉันอยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านานครั้งสุดท้าย
มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆด้วยในประเทศเรา
แล้วตีกลองแล้วร้องอ่ะยากสุดแล้วอ่ะใช่ไหม
หน้าเลยเป็นอย่างนั้น หน้าเลยเป็นอย่างนั้น
ฉันคิดถึงเซียนบลูเลยอ่ะ
เป็นไงโดนตกไหม
โดนตก ยิ่งฟังยิ่งอยากฟังอีกนะเพลงอ่ะ
แต่ว่ามันจะมีเพลงเหมือนมีเพลงแบบแง้มๆมานิดนึง
แง้มๆ
เศษส่วนเกิน
เกิน
อยากฟังแล้วนะ
โปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยเล่าเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
เป็นหนึ่งในเพลงที่เราหนึ่งใน10เพลงที่ทำมาเนี่ยแหละครับก็มีเพลงนี้อยู่ด้วย
ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตได้ฟังกันแน่นอน
ใช่
รอฟังได้เต็มๆ
เพราะฉันคือเศษส่วนเกิน ที่เธอไม่เหลือใจเพราะเธอลบออกจากใจ ไม่เหลือในความทรงจำเพราะเขามาบวกเพิ่มไป เศษอย่างฉันเลยต้องช้ำไม่เหลือพื้นที่จำบวกลบคูณหารยังไงเป็นเศษ อย่างเดิม
ฝาก Have a Nice Day ของพวกเราด้วยนะครับ ก็วงของเราเป็น Idol Band หน้าใหม่เลยเพิ่งจะปล่อยเพลงเป็นไปได้ไหมไปนะครับ ก็ อนาคตก็บอกเลยว่าปีนี้เรามีปล่อย ยังไง
วาย
อ๋อวาย
แฟนๆวายแฟนๆแล้ว
โอเคก็ปีนี้เราจะมีแผนปล่อยอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนเตรียมตัวรอรับฟังได้แน่นอนครับ มีอีกหลายเพลงแล้วก็
ล้านกว่าเพลง
ใช่
ปีนี้
ล้านเลย
ล้านเลยเหรอพี่
ล้านเลยพี่
ปล่อยวันละเพลง
แฟนๆเหมือนกันเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้เนาะแล้วก็เริ่มที่จะสนใจวงเนาะก็เข้าไปศึกษาน้องๆได้เนาะ
จริงๆเราว่าไปเปิดฟังอันเนี้ยเป็นไปได้ไหมก่อนก็น่าจะติดเลยเพราะเพลงนี้ก็ติดหู
หรือไม่ไปติดตามไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของแต่ละคนได้ด้วยเนาะทาง Instagram เนาะ
นั่นแหละฝากติดตามด้วยกับนี่เลยนะฮะ Have a nice day ไปฟังเพลงนี้กันได้เป็นไปได้ไหม วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาจอยกันฝากติดตามน้องๆด้วยแล้วก็ฝากศิลปินอื่นๆในค่าย Two Flow Entertainment ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามรายการหนังหน้าโรงของเรานะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับขอบคุณครับ